จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา พาทุกคนไปเที่ยวทะเลกันนะคะ แต่ตอนนี้หนูเจ็ดขวบค่ะ อื
อืม
ม พรุ่งนี้หนูตื่นตีสาม
อ่า
ขึ้นมาลุก ลุกขึ้นมา มาแปรงฟันอาบน้ำ แล้วก็ ไปเลยค่ะ
เอาชัดๆอืม ต้องไปห้าไผ่ก่อน
ไป ไปรับที่คุณย่า คุณปู่
อืม อ่ะเริ่ม
ก็มีความสามารถแค่ หนึ่ง พี่ชาย
อืม
สอง คุณยาย สาม คุณย่า สี่ คุณปู่ ห้า หนูเองนี่แหละ
อืม
หก พ่อ เจ็ด เจ็ด เจ็ดแม่ค่ะ
อืม
พรุ่งนี้เราจะมารีวิวต่อกันนะคะบ๊ายบา
อืมแต่ตอนนี้อ่าขอนอนหลับก่อนนะคะอย่า
ย
เอาขึ้นมานั่งให้ลูก
ไอเฟิร์นมานั่งกะ
เอามานั่งให้
มันเป็นเบาะเด็ก
นั่ง
เป็นเบาะเด็ก
เออในระบบรีวิว
อ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้
ไอ้แบบแบบ
วันนี้มาถึงที่ที่ไหนอ๋อ
<laughs> ที่ไหนที่บ้าน
ตีสาม
อืม
หน้ามาแล้วกะ
อืมมาหมดแล้ว
ขนมปังเหรอ
คราวนี้จะไปรับ
มาแล้ว
เอาห้อยไปไหน
ย่ากันค่ะ
หลังสุด
บ่ในห้องยังไงกันเนาะเดี๋ยวเพื่อเขาก่อน
เดี๋ยวถ้าไปถึงชลบุรีราชบุรี
อืม
เดี๋ยวหนูค่อยว่ากันค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวนั่งกันดีๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ปิดแล้วนะจ๊ะ เอากัน
เราจะไป อ่าวมะนาวกันนะคะ วันนี้พี่หนูมารีวิวดูหน่อย พี่พี่พี่กำ
กำ
กำ
เออพี่กำก่อนเออพี่กำก่อน
กำ ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยอ่ะถ่ายไปเลย
น้องก็อู้กะ
อยากเนี่ยน่าจะหัน มะนาวละพี่พิงกลับมาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะไปถึงแล้ว
อีกสี่นาที
ใช่ค่ะ
อีกสี่นาทีนะครับ
สี่นาที
อ่ะถ่ายหน้าไป
ดูก้นใกล้จะสวยนะ
อ่ะถ่าย
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวต่อนะคะ
ไปเลยไปเลย อ่ะไปหาวิวถ่ายวิว
ค่ะ ถ่ายวิวนะคะมันเห็น
ถึงทะเลแล้วครับ
ทะเลมะนาว
นี่ถึงทะเลแล้ว
มะนาวทะเล
อย่างสวยเลย
สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูดูที่นู่นกันค่ะ
ไอ้ไอ้อ่ะ
น้ำ น้ำอย่างใส
ถ่ายหน่อยค่ะ
วันนี้ครับ
ไอ้ไอ้วิ่งไปโน่นแล้วนี่ไง
พี่หนูวิ่งไปนู่นแล้ว ส่วนมากที่ลงทะเลกันค่ะ อันนี้ส่วนมากเป็นก้อนหินค่ะ
มีจรวด
เอาวิวด้วย
อันนี้
จรวดนู่น
แบบนี้โคตรสวยเลยนะคะ พี่กำ
กำ
กำ
เออถ่ายน้องเนี่ยแล้วให้น้องโอ้
ทรายโคตรนุ่มอ่ะพี่ พี่ลองจับดูสิ
เหรอ มันนุ่มมาก เดี๋ยวไปให้ดูจรวดนะครับ โอ้ย สายนุ่มเกิน เอื้อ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  นู่นครับ อู้น้ำ น้ำทะลักครับ อือ อันนี้คือจรวดนะฮะ โหทุกคน
ผู้ไหนอยู่หลุมผู้ไหนนะ
ทุกคนเห็นไหมครับ ปูลม
ปูปั้น
ปูปั้นนะครับ
เออมันจะเป็นวงกลมวงกลม
ดูนะ
สงสัยมันเครียดแล้วมั้ง
ดู นี่
ฮะ
เครียด
เครียด
เครียดมาก
เขาปั้นทรายนะครับ
พอปุ่นน้องต้องแอบมองอยู่ตรงปุ่นแล้วไปนี่มันลงหลุมแล้ว
โอ้ เป็นร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวที่ หาดมะนาวนะคะ สวยมากสวย เออ พังไปแล้วค่ะ แต่ว่า
น้องต้องหันกล้อง คนเนี่ย
ที่เป็น
อันนี้พี่เฟิร์ส
อากาศ
กำลัง
บรรยา
พี่เอ๊ะ
รอบ
ผมมาจับ
อันนี้คือเปลือกหอยที่เราเราเห็นอยู่นะคะ อันนี้คือคือเปลือกหอยที่เราเจอ
โอ้ไปใส่ขวดโหล
โอ้ ลุงดิสอนว่าอย่าเขียน นี่นี่ อันนี้เป็น ที่โอ เคค่ะขอบคุณค่ะ เราจะมาพาทุกคนท่านผู้ชมมาดู วังปลาที่นู่นกัน
อ่า
แป๊บนึงนะคะตอนนั้นหนูเจอแมงกะพรุน
ว่าไอ้นี่ไง
นึกว่า
อืม
ลุงนี่นี่นี่
อืม อุ้ย ระวังมันโดนตีนนะ
คัน
ไอ้ไอ้แบบนี้อย่างเคลียร์มานะ ไอ้เฟิร์สกำลังเจอของดีตอนนี้ เออแต่ฮะ
เฮ้ย ไหนลุงให้ขอบคุณ
นะ <laughs>
บอกว่าอย่างน่ะ
ดูแมงกะพรุนไง มันมีชีวิตนะแมงกะพรุนเนี่ยแมงกะพรุนใกล้ๆแบบใกล้ๆเลยเนี่ยแต่ห้ามไปจี้นะมันมีพิษนะ
เอามันเอา มีโจเลย
อยากดูอ่ะ
ก็มาดูใกล้ๆเฮ้ไหมมาหาปอเฮ้หือเออ
ลุง
แต่ห้ามห้ามไปหาใกล้
เฮ้ย
เนี่ยมันผูกผูกของของแต่น้องชอบกินมัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม
เนี่ยแมงกะพรุนเนี่ยเวลาปอบอกว่าห้ามไปอยู่ห้ามลงน้ำ อันนี้คือแมงอะไร
แมงกะพรุน
<laughs>
วะ บีดีวีเอ๊ะ
อันนี้เป็นแมงกะพรุนน้อย มันเหมือนมีพิษ
ช่วยก่อนช่วยช่วย
แต่
เฮ้ยมันมีพิษ
หนูหน่อย ช่วยช่วยหน่อยช่วย
จี้ได้ก่อนลุง
ได้ได้
เข้าใจไปไปเข้าใจ
แต่ขึ้นจากน้ำมันเพราะมันขึ้นน้ำมาได้ มันคือแมงอะไร
จะ
กระพรุนน้อย
กลัว มันมานี่ไงอย่าง
มันเกยตื้น มันมันไปน้ำมาได้อะเพราะว่าคลื่นซัดมันมา ป่ะเราต้องไปสำรวจอีก ไหน
ใช่ไหม
เออแม่นะ
Here if it weren't for my friends.
เออบัจใจนี่บะหิน
In the mirror and I'm confident.
อุ้ยแระเบิด
The song I sing wouldn't be without you.
ไอ้เฟิร์สไปเอาถุงมาไปวิ่งไปเอาถุงไหม
What have I got to lose?
ก็มาเอาใส่หอยอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่ง
ว้าวอันนี้มันคือหอยอะไร
Let's talk about the
ยาก
เนี่ยไอ้เฟิร์สอยู่ปุ่น น่ะ
times we fall
หอยใหญ่
and get back up.
หอยแบบใหญ่มาก
เออ ใหญ่มาก
Let's settle this once for all and learn to love.
เลย คือหอยอะไรวะ
We're making it all we are.
อุ้ยหนู เจอ ตัวนี้
We've given up all our lives.
หอย กระเบื้อง
It's already been too hard, but we made it through those times.
อุ้ย เพชร พ่อหนูเจอเพชร
I wouldn't be here if it weren't for my friends.
ไหนอู้เออเอาไปเอาไป หอยนักขนาดนั้นเหรอ
I look in the mirror and I'm confident.
เศษปะการังก็เยอะ
The song I sing wouldn't be without you. What have I got to lose? What have I got? I know we will all be
ไอ้เฟิร์สป้ากันเอาเปลือกหอยที่สวยๆมาใส่เลย
ทำไม
มันจะอยู่บนๆนะอันนั้นมันเป็นทรายทิ้ง
เนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ตามขอบเนี่ย เนี่ย
I wouldn't be here if it weren't for my friends.
อืม <laughs>
I look in the mirror and I'm confident. The song I sing wouldn't be without you.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอ่ะ
ซ้ายเป็นสีมะนาว
เออเอาไปใส่ ทำไมเขาถึงห้องอ่าวมะนาววะ เนี่ยมีมีทรายก้นเหลี่ยมเลย อยู่ที่อ่าวมะนาว กำลังหาเปลือกหอย เพื่อจะเอาไปให้พวกเพื่อนเพื่อนโอ้ นี่ปูเลยไง
กำ
อือฮึ นี่คือปูอย่าง ปูดำ น้องพิงเจอเศษขยะ
อุ้ย
เจอเปลือกหอยยาวอ่ะ อุ้ยอันนี้ปะการังเอาไป วางไว้กัน เอาเอาถุงมาตัวนี้ ทรายนี่แน่นขนาด
เออ
เฮ้ยอันนี้ปะการังเฮ้ยอันนี้มันเปลือกหอยอย่างวะ เออให้เฟิร์สมาได้เอาถุงมาตัวเองมา เดินลงมาในนี้ได้นะพิง โอ้หน้ามันใสโคตรเลยอะ ระวังปลาฉลามอ่ะ งับขลำ ระวังฉลามงับหำ อืม โอ้โหเนาะเนาะมันเอาปั้นขึ้นมาเนาะ เฮ้ยไอ้บดีขึ้นไปเถอะเราแอบดูมันก่อน ปุ่นอะอยู่หลุมปุ่นอะนะ ปูปั้น เออมันเป็นวงกลมวงกลม
สงสัยมันเครียดแล้วมั้ง
ฮะ
เครียด
เครียด
เครียดมาก
เนี่ยลองแอบแอบมองมันพอปุ่นน้องต้องแอบมองมันอยู่ทางปุ่น ถ้าตอนนี้มันลงหลุมมาแล้ว อันนี้ปูมันปั้น
เฮ้ย ปูปั้นแบบโอ้โหเป็นปูน้อยนะคะเราเราอยากเก็บเนาะ
เก็บเลย
เก็บได้เหรอ
อืม
ป่าเก็บปูทะเลอ่ะได้ไหม
ได้ อยู่อ่าวอะไร
อ่าวมะนาว
อยู่ที่อ่าวมะนาว